ข้อหนึ่งรักชาติศาสน์กษัตริย์ ข้อสองซื่อสัตย์สุจริต ข้อสามมีวินัย ข้อสี่ไปบรรลุ ข้อห้าอยู่อย่างพอเพียง ข้อหกมุ่งมั่นในการทำงาน ข้อเจ็ดรักความเป็นไทย ข้อแปดมีจิตสาธารณะ
คำขวัญของโรงเรียน รู้ศึกษาพัฒนางานประสานสังคมสร้างเสริมคุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาสร้างปัญญาสร้างคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่ายไหว้สวยมีจิตสาธารณะ
เรียนบ้านโคกใบบัว ได้ดำเนินการบริหารจัดการศึกษา โดยการนำจุดเน้นของ ดอกเตอร์กิติพงษ์ โด่งพิมาย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม เป็นแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ปฐมวัยเก่งกล้า พัฒนาครบด้าน
เอาเอาแกนกระดาษทิชชู่มาทำอะไรคะอ๋อเอากระดาษมาติดกับแกนกระดาษทิชชู่ แล้วทำมันจะทำเป็นอะไรเอ่ยทำเป็นรถทำได้เหรอคะอธิบายให้ครูฟังสิคะ ข้อที่หนึ่ง
หุ่นยนต์น้อย
ถ้าหุ่นยนต์น้อย น้อยกว่าอะไรคะ
น้อยกว่าลูกบอล
อ่า น้อยกว่าลูกบอล อ่าข้อที่สองละคะ
รถ
รถ
รถมีหนึ่งคัน
รถมีหนึ่งคัน
แล้ว น้อยกว่าวิทยุ
เออ น้อยกว่าวิทยุ
สอง รักการอ่านเป็นนิจ สาม ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน
ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า reduce การใช้น้อย reduce after me R E D U C E reduce การใช้น้อย
จัดการศึกษา ปลูกฝังเรื่องของการรู้จักการคัดแยกขยะ รู้จักการบริหารจัดการขยะ โดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส มาสู่การจัดการเรียนรู้ และโรงเรียนได้จัดทำแหล่งเรียนรู้ โดยแบ่งเป็นฐานการจัดการเรียนรู้ประเภทต่างๆ เพราะฉะนั้นกิจกรรมทุกอย่างเรามุ่งเน้นให้นักเรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันเป็นปัญหาสำคัญในระดับประเทศในตอนนี้ มาขับเคลื่อนและได้การรับการตอบรับจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชุมชน และผู้ปกครองในการให้ความร่วมมือและสนับสนุน ทั้งหมดนี้เด็กสามารถนำไปถ่ายทอด นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ใช้ในครัวเรือน และนำพาผู้ปกครองให้ปฏิบัติตามไปด้วยได้ ทั้งนักเรียน คุณครู ได้ร่วมกันบริหารจัดการการคัดแยกขยะในโรงเรียน ขยะแทนที่เราจะนำไปทิ้งตามจุดต่างๆ ก็นำมาทิ้งในจุดคัดแยกขยะ เพื่อนำขยะเช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก นำมาประดิษฐ์ให้เกิดประโยชน์ เพิ่มมูลค่า ในการคัดแยกขยะ ถ้าเราคัดแยกเป็น คัดแยกถูกต้อง ก็จะส่งผลดีต่อตนเอง ครอบครัว และในชุมชน ทั้งนี้ โรงเรียนได้นำการประยุกต์การใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ดำเนินการควบคู่กับโรงเรียนปลอดขยะ ด้วยการจัดฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยทางโรงเรียนมีการปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การเพาะเห็ด การใช้จักรยานปั่นน้ำแทนการสูบน้ำรดน้ำต้นไม้ เราได้พัฒนานักเรียนให้รู้จักการมีส่วนร่วมโดยเฉพาะการคัดแยกขยะ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เป็นประจำสม่ำเสมอ ฉะนั้นโรงเรียนบ้านโคกใบบัวจะดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้โรงเรียนมีขยะเป็นศูนย์ นักเรียนทุกคนมีจิตสำนึกในการทำความสะอาด ทำให้โรงเรียนมีภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย มีปริมาณขยะมูลฝอยลดน้อยลง ตลอดจนมีโรงเรียน ผู้บริหาร และผู้นำชุมชน มาชมและมาศึกษา สอบถามเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนี้ ในการดำเนินงานโรงเรียนปลอดขยะ และการรักษาสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนบ้านโคกใบบัว ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร คณะครู ชุมชน ผู้ปกครอง นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกใบบัว ตลอดจนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์ให้โรงเรียนบ้านโคกใบบัว มีสิ่งแวดล้อมที่สวยงามอย่างยั่งยืน